เตือนภัยคนสวย คนหล่อ คนบุคลิกดี หน้าตาดีทั้งหญิงและชายนะ วันหนึ่งฮะคุณอาจจะเจอผู้ก่อเหตุ แฝงตัวมาอ้างว่าเป็นโมเดลลิ่งฮะแต่สุดท้ายครับ เป็นโมเดลลิ่งทิพย์ฮะเรื่องนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ มีผู้ก่อเหตุคนหนึ่งครับเขาเป็นเพศทางเลือก และก็ใช้สื่อโซเชียลนะครับติดต่อเข้าไปหาหญิงคนหนึ่ง แล้วก็อ้างว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นโมเดลลิ่ง นะจะนำพาตัวน้องนะสามารถไปถ่าย MV เพื่อสร้างรายได้ แต่มีข้อแม้ว่าอาจจะต้องมีการโอนเงิน ค่ามัดจำเสื้อผ้า ค่ารองเท้า ค่าถ่ายภาพ เอาส่งภาพมาให้หน่อยนะก็คือว่าตามรูปแบบของบางทีคนชักชวนทั่วๆไปเนี่ยบอกว่าขอรูปภาพมาเขียนด้านหลังมาหน่อยแล้วกันนะชื่ออะไรอายุเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่เบอร์โทรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะทีนี้เนี่ยก็มีคนหลงเชื่อฮะโอนเงินไปให้กับผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเพศทางเลือกแบบนี้ พอถึงเวลาจริงๆครับตรวจสอบไปถึงที่หน้างาน ปรากฏว่าจะไปถ่ายรูป คนที่อยู่ร้านนั้นหรือว่าห้องตรงนั้นเนี่ย งงฮะไม่รู้ฮะบอกว่าต้องไปตามกับผู้ก่อเหตุ ทีนี้เนี่ย พอจะทวงถามถูกบ่ายเบี่ยงสุดท้ายแล้ว ผู้เสียหายครับเลยต้องไปแจ้งความ ดังนั้นหากว่าเจอแบบนี้ฮะวิธีการเลยเขาให้โอนเงินมานะ คุณไม่ต้องโอนไปครับ และยังมีช่องทางมากมายที่คุณสามารถที่จะสานฝันของตัวเองได้ เพราะทุกวันนี้สื่อโซเชียลมีการเปิดกว้างให้คุณอยู่แล้วนะครับ